เริ่มหลุดความลับ อู๊ด OHANA หลุดพูดความลับกลางไลฟ์ปมมีนทำเป็นขบวนการ จากกรณี OHANA แก๊งยูทูบเบอร์สายฮาได้เผยแถลงการของบริษัทโอฮาน่าโปรดักชั่นจำกัดว่าเดอะมีนหรือว่านายพงศธรเหลาจันทึกได้พ้นสภาพการเป็นพนักงานอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2568 ท่ามกลางความตกใจของแฟนคลับ ซึ่งต่อมาค่ะทางเดอะมีนนะคะได้โพสต์ข้อความขอโทษเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับที่ทำให้ผิดหวังพร้อมกับระบุว่ากำลังพยายามแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุด โดยเดอะมีนนะคะได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนอีกว่าผมขอยุติบทบาทการเป็นประธานและสมาชิก OHANA MC แต่เพียงเท่านี้ เนื่องจากสิ่งที่ผมได้ทำผิดเอาไว้ทำให้ส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของกลุ่ม ผมขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก รวมถึงยุติบทบาทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม OHANA MC และจะขอทำการแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องต่อไปลงชื่อเดอะมีนพงศธรเหลาจันทึก นอกจากนี้ค่ะ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาเดอะมีนยังได้มีการโพสต์อัปเดตด้วยว่าสวัสดีครับ ผมอยากบอกว่าผมไม่ได้เพิกเฉยหรือไม่รู้สึกเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้เรื่องได้ดำเนินตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้ว ตัวผมได้สำนึกผิด และกำลังพยายามจัดการทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่วงที่ผ่านมา ผมได้ขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด หลังจากนี้ผมขออนุญาตลงงานหรือโพสต์เกี่ยวกับการทำงานของตัวเอง เพื่อให้สามารถจัดการภาระต่างๆ และเดินหน้าต่อไปได้อย่างเหมาะสม ผมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น และผลกระทบต่างๆอีกครั้ง ขอโทษเพื่อนๆและผู้เกี่ยวข้องทุกคน พี่น้อง MC และแฟนคลับอีกครั้ง ขอบคุณครับ โดยล่าสุดนะคะหนึ่งในสมาชิกโอฮาน่าที่ยังอยู่ในแก๊ง มีการหลุดคำพูดระหว่างไลฟ์สด จนแฟนๆต้องกลับมาจับตาเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ โดยเพจ Law Keeper นะคะได้โพสต์บอกว่าเป็นประเด็นอีกแล้ว พี่อู๊ดออกมาไลฟ์ตามปกติ แต่แฟนๆเริ่มจับสังเกตจากคำพูดของพี่อู๊ด พี่อู๊ดพูดว่าผมได้ยินอะไรมาเยอะ มีน้องๆมันเล่าให้ฟัง เยอะแยะไปหมด มันเกินคำคำนั้นไปมากแล้ว อีกทั้งยังเล่าเรื่องราวของเกี่ยวกับเกมที่ตัวเองเนี่ยถืออยู่ ว่าในเนื้อเรื่องจะแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายร้ายที่จะคอยทำลายฝ่ายดีอยู่เสมอ ในคอมเมนต์ต่างตั้งคำถามกันว่า เหมือนว่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาหรือเปล่า อย่างว่าเรื่องราวนี้ต้องคอยติดตามกันต่อไป แฟนๆก็คอยลุ้นกันอีกว่าอย่าให้เกิดเรื่องกับโอฮาน่าอีกเลย ซึ่งโพสต์นี้เองนะคะคุณผู้ชมมีชาวเน็ตให้ความสนใจ แล้วก็สงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า เท่าที่คิดออกตอนนี้นะที่พี่อู๊ดบอกเนี่ยน่าจะมีคนร่วมด้วย ไม่น่าจะทำคนเดียว แล้วก็ยังมีอีกนะคะบอย FC เนี่ยก็บอกกันว่า โอ้โห OMC หรือเปล่านะ ที่มีประกาศออกจากกลุ่มตามกันเป็นแถวๆหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะอันนี้ฟันธงไม่ได้ใส่ความใครไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนร่วมขบวนการมีไหมหรือยังไงเป็นคนกลุ่มไหนอะไรยังไงต้องรอติดตามกันต่อค่ะ